เดี๋ยวจะ ชั่ง น้องเต่ากันหน่อยนะครับ ซึ่งเป็นเต่าตัวเล็กๆที่เรา เอามาเลี้ยงเอาไว้นะครับ ไม่ใช่ลูกเต่านะผมยังไม่มีตัวเมียนะ ครับ อันนี้ก็คือที่ซื้อมาเฉยๆแล้วก็ซื้อตัวเล็กๆนะครับ ราคาที่มัน ถูกหน่อยก็จะเป็นพวกมีตำหนิที่เป็นกระดองเบิ้ลนะครับเดี๋ยวจะให้ดูกระดองเบิ้ลก็คือกระดองที่มันแทรกขึ้นมาครับ อย่างตัวเนี้ยก็คือชิ้นนี้นะครับ แต่ไอ้ที่กระดองไม่เบิ้ลก็มีนะครับ ก็คือตัวนี้ นี่อันนี้ก็คือกระดองปกติเดี๋ยวให้ดูกระดองปกติก่อน นะครับ ปกติก็คือ มันไม่เบี้ยวนะครับ มันกลมมนเสมอ นะครับอ่ะ แล้วมันก็จะมีกระดองปกติเหมือนกัน แต่มันเบี้ยวอ่ะให้ดูนี่จะเห็นไหมฮะว่า ข้างเนี้ย ข้างขวาเนี่ยมันนูนกว่าข้างซ้าย เห็นไหมครับว่ามันจะเบี้ยวๆหน่อย เนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่าตรงเนี้ย มันโกงขึ้นมากว่าข้างนี้นะครับนี่ นะครับ อันนี้ก็จะคือแบบเป็นกระดองมีตำหนิ นะครับอันนี้นะครับก็จะมีชิ้นเล็กๆตัวนี้ นี่ ซึ่งปกติมันจะไม่เป็นนะครับ อันนี้มันมี นะครับ อันนี้รู้สึกจะมีไปแล้วนะครับ อันนี้ตรงไหนดี อันนี้ตรงนี้ตรงก้น <laughs> นะครับ อันนี้ชิ้นเล็กๆนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ เนี่ยด้านหลังมันบุบลงไปเห็นไหมครับนี่ นั้นไอการเลือกเนี่ยเราก็ต้องไปเลือกดูด้วยนะครับ ตัวที่คือพยายามเลือกดูที่ตัวที่มันแข็งแรงอ่ะตัวที่มันเดิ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 นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าตัวไหนซึมซึมจับขึ้นมาแล้ว คืออย่างนี้ได้ แต่จับขึ้นมาแล้ว หลับตาตลอดเลยไม่ลืมตา อย่างนี้เขาหลับ แต่พอจับขึ้นมาปุ๊บลืมตา แต่ว่า ตัวเนี่ยหดเข้าไปอ่ะไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันยังหลับตาอยู่อย่างนั้น <laughs> อันนี้อันตรายแล้วนะครับเดี๋ยวมาชั่งดูว่าเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ตัวเล็กขนาดนี้ก่อนนะครับ คือ60 กรัมนะครับนะ60 กรัมตัวเล็ก นะครับ <coughs> โทษทีครับ ตัวนี้ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับปึ๊บ ครับ85โอ้โห85เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ เต่าเขาถึงขายเป็นนิ้วไงครับ เยอะๆนี่ยิ่งตัวใหญ่ๆยิ่งแพงตัวนี้บ้างนะครับ ตัวนี้อยู่ที่60นะครับนะ60นะครับ ตัวนี้บ้าง ตัวนี้ ปึ๊บ อยู่ที่70นะครับ70 กรัม นะครับ ตัวนี้บ้างตัวนี้ ปึ๊บ ตัวนี้อยู่ที่75นะครับนี่ นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับปึ๊บ ครับ ตัวนี้อยู่ที่115นะครับ ก็ตัวนี้ใหญ่สุด นะครับ ดังนั้น เวลาเราเลี้ยงนะครับ เราก็ พยายามชั่งน้ำหนักหน่อยนะครับ สัก 2 อาทิตย์ ชั่งทีก็ได้ 3 อาทิตย์ชั่งทีก็ได้นะครับ เพราะว่า เราจะได้รู้ว่า เออเราเลี้ยงเข้ามาเนี่ย มันเจริญเติบโตขึ้นไหมเนี่ยนะครับ หรือว่ามันไม่เจริญเติบโตขึ้นเลย น้ำหนักลงถ้าน้ำหนักลง ถ้าน้ำหนักลงนะครับ ถ้าน้ำหนักลงแล้ว ท้องเต่าเนี่ยครับ เป็นสีดำๆเริ่มเป็นสีดำๆเริ่มหมองๆเนี่ย แล้วก็กระดองเริ่มนิ่มผิดปกติ เริ่มแห้งๆเริ่มนิ่มๆผิดปกติอ่ะ คือแห้งๆนี่คือ มันไม่มันแบบนี้ มันจะแห้งๆแห้งกว่านี้ครับ ดูแห้งๆไปเลย แล้วก็นิ่มนิ่มไปเลยค่อนข้างจะนิ่มไม่ค่อยแข็ง แต่อันนี้คือยังเด็กก็ยังนิ่มอยู่นะครับ ยังนิ่มอยู่ นะครับผมยังนิ่มอยู่ แต่ว่าพูดถึงว่ามันก็ยังไม่นิ่มแบบ ชนิดที่ว่าตัวที่ใกล้ตาย ตัวที่ใกล้ตายเนี่ยคือ ตรงนี้มันจะดำๆนะครับ อันนั้นน่ะอันตรายแล้วนะครับ เราก็ แยกวิธีการแยกก็คือแบบนี้ ที่ต้องชั่งเพราะบางทีเนี่ยถ้าเราดูไม่เป็นจริงอ่ะเราดูไม่เป็นจริง น้ำหนักลดเนี่ยอันตรายละนะครับ ถ้าน้ำหนักลดนะครับอันตราย แต่ถ้าน้ำหนักทรงๆแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปทีละนิดทีละหน่อย อันนี้ถือว่าเยี่ยม นะครับ นะฮะแต่ถ้าน้ำหนักทรงๆนานๆไปอันนี้ไม่ดีนะครับ แสดงว่าตัวนั้นมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือเขาถูกตัวอื่นแย่งกินหรือเปล่า แต่ขออย่างเดียวอย่าลดแล้วกัน คือทรงๆได้แต่ส่วนใหญ่มันจะต้องเพิ่มนะครับ ส่วนใหญ่จะต้องเพิ่มไป แต่จะเพิ่มมากเพิ่มน้อยก็แล้วแต่ว่าตัวไหนกินเก่งไม่เก่งนะครับนะ เดี๋ยวค่อยมาดูการพัฒนาการ อีกสักเดือนหนึ่งจะใหญ่แค่ไหน ตอนนี้เริ่มใส่ตู้อะคริลิกไม่ได้แล้วนะครับ ตอนแรกตู้อะคริลิกยังหลวมๆอยู่ อันนี้มันเริ่มขยายขึ้นมานะครับ เราก็จะเริ่มเห็น รอยตรงนี้ครับ รอยกระดองเนี่ยมันเริ่มแยกขาวๆนะครับ ผมจะมีขาวๆแยกตรงรอยแยกของกระดองเนี่ย เขาก็จะขยายตัว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ